ภาพนิ่งในกล้องหน้านะครับ skin tone ตามสไตล์ vivo เลยครับหวานแหววหวานเจี๊ยบนะครับผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยจริงๆคือเอาไปเซลฟี่เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะครับไปจีบผู้หญิงเนี่ยติดแน่นอนถ้าเกิดว่าเบ้าหน้าดีๆสักนิดนึงเนี่ย <laughs> คือมันจะช่วยเพิ่มก็เรียกว่า up stat ชีวิตคุณเข้าไปได้อีกเพียบเลยใช้เวลาในการชาร์จนะครับครึ่งชั่วโมงนะคุณได้แบตเตอรี่ไปประมาณ 60% ชาร์จจาก0ถึง100ให้เต็มเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงครับไม่ร้อนด้วยแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยในการชาร์จเนี่ยโอกาสที่มันจะระเบิด1ในพันล้านมาดิแทงตัวไหนมา แทงตัวไหนมา ไปไหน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 ฮะไปไหน
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากฝั่งแบรนด์ Vivo ชื่อรุ่นว่า Vivo V20 SE ก็ในไลน์ของ Vivo V20 เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นตัวน้องเล็กสุดแล้วซึ่งผมได้ทำคลิป unbox แกะกล่องไปแล้วลงในช่องตั้มยังเนาะไปดูได้นะครับไม่รู้จะลงพร้อมกันหรือเปล่าว่าเราเนี่ยได้เครื่องมาเล่นก่อนที่เขาจะวางขายจริงเนี่ยนะครับประมาณ2อาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ประมาณนี้แล้วก็เขาเปิดตัวมาประมาณปลายเดือนกันยา9 10 11เนี่ยเข้าบ้านเราเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่านับใน position ของซีรีส์ Vivo V20 ตัวนี้เป็นรุ่นที่ราคาถูกสุดเปิดมาด้วยราคา 8,699 บาทก็ลองดูคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับใครที่มีงบประมาณ 8,500 นะครับอยากได้สมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งที่เป็นแบรนด์ Vivo นะครับ Vivo เนี่ยจริงๆแล้วในปลายปี 2020 แล้วเนี่ยเขาขายดีน่าจะติดอันดับ 1-5 นี่แหละไม่รู้อันดับไหนนะครับติด top อันดับขายดีของประเทศไทยด้วยนะครับเรียกว่าได้รับความไว้วางใจจากคนไทยพอสมควรนะครับรวมถึงตัวนี้เนี่ยเจาะกลุ่มตลาดคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนเอาไว้ใช้ในการถ่ายรูปสวยๆนะครับต้องการมือถือจอ AMOLED ต้องการมือถือที่เอาไว้ใช้ในการดูหนังเสพคอนเทนต์ Netflix อะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์แนวนั้นค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นเกมนะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์สายเล่นเกมแบบจริงจังเลยนะครับลองดูตัวอื่นเฮ้ยตัวอื่นสิตัวอื่นอะไรล่ะก่อนตัดสินใจได้เพราะว่าอันนี้ผมบอกไว้ตรงๆนะอะไรดีผมบอกดีนะครับอะไรไม่ดีผมบอกไม่ดีชัดเจนตรงไปตรงมาเราไม่มีการแอ๊บแบ๊วกันเฮ้ยเริ่มจากตัวสเปคกับฟีเจอร์ก่อนละกันเผื่อใครขี้เกียจเปิด Google ไปอ่านหรือว่าใครขี้เกียจเปิดดูคลิป unbox แกะกล่องนะครับใครอยากดูสเปคแบบละเอียดหรือว่าอยากดูของแถมในกล่องนะครับก็สามารถไปดูได้ที่คลิป unbox เดี๋ยวขึ้นมาให้เนาะ Vivo V20 SE นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.44 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Panel เป็น AMOLED แต่ว่า refresh rate หน้าจอก็จะเป็นแค่ 60 Hz CPU ให้มาเป็น Snapdragon 665 นะซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบในปี 2020 ปลายปีแล้วเนี่ย CPU ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเก่าแล้วแต่ว่าข้อดีเลยคือมันจะเล่นเกม ROV ได้นานแล้วก็เปิด 60 frame rate ได้แล้วก็ CPU ตัวนี้เป็น CPU ที่ประหยัดพลังงานมากๆนะครับ RAM ให้มา8 GB Storage ให้มา 128 GB เทียบกับราคานะครับถือว่าเยอะมากนะครับในราคานี้หลายๆตัวยังให้ RAM 6 ROM 64 มาอยู่นะครับตัวนี้ให้ RAM 8 ROM 128 มาแล้วหรือถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่พอสามารถยังอัปเกรดนะครับเป็น2 SIM 4G แล้วก็สล็อตอีก1สล็อตนะครับเป็นใส่ SD card ได้อีก256 GB เป็น Triple Slot นะอันนี้ดีมากผมชอบนะครับแบตเตอรี่ให้มา 4,100 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge ในกล่องเลยนะครับ33 วัตต์กับพอร์ต Type C ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับกล้องครับกล้องหน้า 32 ล้านนะครับกล้องหลังมีทั้งหมด 3 ตัวครับน้อยกว่ารุ่นพี่เขาค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับกล้องผมเอาไปถ่ายมาค่อนข้างชอบนะครับกล้องหลัง 48 ล้านครับแล้วก็เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านแล้วก็เลนส์ Depth อีก 2 ล้าน รวมแล้วมีทั้งหมด 4 เลนส์เนาะสามารถถ่าย 4K 30 frame rate ได้นะครับสามารถถ่าย Full HD 60 frame rate ได้แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ครับจริงๆแล้วมันมีโหมด Super Macro มาให้ด้วยดังนั้นประหนึ่งว่ามีเลนส์ทั้งหมด 4 ตัวแล้วกันเนาะอันนี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Vivo V20 SE ที่เขาให้มาเรื่องของกล้องนะครับหมดละแค่นี้นะครับถ้าคุณอยากจะใช้งานฟีเจอร์เด่นๆที่มันแบบเฮ้ย rate ราคานี้มักจะไม่ค่อยมีกันก็คือว่าถ้าเกิดว่าสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนแบบจอ IPS 90 Hz หรือ 60 Hz ก็ตามแต่เนี่ยมันจะไม่มีสแกนนิ้วใต้จอครับตัวนี้เป็นสแกนนิ้วใต้จอแล้วก็เราสามารถเซตเรื่องของ wallpaper ได้นะครับสามารถเซตเรื่องของเอฟเฟกหรือว่าตัวสแกนนิ้วใต้จออะไรเงี้ยมันสามารถเซตได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ Android ครับเวอร์ชัน10 เป็น Android 10 ครอบทับด้วย FunTouch OS 11 ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวไม่ใช่ลำโพงคู่นะแล้วก็รองรับ Security L1 เรียบร้อยแล้วนะครับดู Netflix ได้เต็มความละเอียดเนาะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่คือสเปคโดยคร่าวๆของ Vivo V20 SE ขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับคือเรื่องของการจับถือแล้วก็น้ำหนักนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบามากในซีรีส์ V20 ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่านับในปี 2020 นี้นะน่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเซ็ตที่เบาที่สุดแล้วของ Vivo ที่ทำมาน้ำหนักเนี่ยประมาณ 171 กรัม เบามากนะครับสมาร์ทโฟนโดยปกติในท้องตลาดเนี่ยถ้าขนาดหน้าจอ 6.44 หรือว่า 6.5 นิ้วเนี่ยนะครับน้ำหนักประมาณ 180-190 กรัมแล้วอันเนี้ยบางแล้วก็เบามากๆถ้าเทียบกับ V20 หรือว่า V20 Pro แล้วเนี่ยนะครับน้ำหนักพอๆกันเลยนะห่างกันนิดเดียวใส่เคสปุ๊บเนี่ยโหแทบจะแยกไม่ออกดังนั้นความบางความเบาเนี่ยให้เลยครับคือดีมากๆจับถือดีครับมอเตอร์สั่นครับดีครับอันนี้ชอบคือ default เดิมๆเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมันปิดมอเตอร์สั่นนะแต่ผมลองไปเปิดดูแล้วลองเล่นโซเชียลมีเดียดูครับมอเตอร์สั่นแม่งโคตรดีนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ประทับใจในฟีเจอร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่เขาให้มานะครับนี่บอกไว้ก่อนนะนี่บอกไว้ก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้เรื่องของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์เผื่อใครขี้เกียจเปิดดู Google นะครับผมมาสรุปสั้นๆให้ได้ฟังเนาะส่วนการใช้งานนะครับผมขอเริ่มจากการเล่นโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าให้ Snapdragon 665 มานะครับการเล่นโซเชียลมีเดียจะดีกว่าสมาร์ทโฟนที่ให้ MediaTek ค่อนข้างเยอะ MediaTek รุ่นราคาถูกๆ หรือว่ารุ่นราคากลางๆอะไรเงี้ยครับจะเล่นโซเชียลมีเดียสู้ Snapdragon 665 ไม่ได้นะครับทั้งการเปิด 2 หน้าจอทั้งการสลับแอปนะครับทำได้ค่อนข้างดีมากๆ รวมถึงการตอบ Messenger การเล่น IG อะไรเงี้ยครับซึ่งมีน้องๆหลายๆคนทักเข้ามาใน IG ผมส่วนตัวว่าพี่ครับผมอยากรู้ว่า Vivo เนี่ยมันเล่น IG Story ดีไหมนะครับพี่ช่วยทดสอบ IG Story ให้หน่อยนะครับอ่ะผมก็เลยลงรูปภาพใน IG Story นะครับแล้วก็ลงตัวอย่างวิดีโอใน IG ให้ดูประมาณนี้นะ
สวัสดีครับนี่คืองานกล้องหน้า V20 SE ครับเผื่อ ครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้า
เนี่ย ผมก็ลงไว้3 section นะครับ1ละคือตัวอย่างภาพที่เราถ่ายแล้วเราก็ลงซึ่งอันนี้ชัดอยู่งานวิดีโอที่เราถ่ายจาก Vivo V20 SE นะครับแล้วเราลงไปใน IG Story เหมือนเราถ่ายในเครื่องก่อนแล้วลงนะครับก็ชัดประมาณนึงแต่ไม่ได้ชัดมากเท่า iPhone นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือถ่ายเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับเอฟเฟกต์น้องหมีน้อยเนี่ยเห็นไหม
ครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ Vivo V20 SE
พอใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ดีเวอร์วังอลังล้านแปดนะ สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ Vivo V20 SE ครับ เผื่อสาวๆ คนไหนจะซื้อไปลง IG Story แบบถ่ายวิดีโอนะ ลองดูครับแบบนี้โอเคหรือเปล่า ครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ Vivo V20 SE ครับแบบที่ถ่าย Story IG ดูนะครับมีเอฟเฟกต์กุ้งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับเผื่อสาวๆ คนไหนจะซื้อไปถ่ายลง IG Story เนาะดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน IG Story ผมได้เนาะว่าตัวอย่างภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอที่เราลงเนี่ยใน IG Story เป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดว่าผมให้คะแนนนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีครับ8เต็ม10สำหรับ IG Story นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเจ้าที่มันดีที่สุดแล้วเนี่ยในการลง IG Story หรือว่าเล่น IG เนี่ยก็คือ Samsung กับ iPhone นะครับได้แค่นี้สำหรับผมถือว่า perfect แล้วถัดไปเรื่องของการดูมัลติมีเดียดูหนังฟังเพลงเป็นยังไงบ้างพี่นะครับเหมาะไหมถ้าเกิดว่าผมจะซื้อไปดู Netflix นะครับเหมาะไหมคันถ้าเกิดว่าหนูจะซื้อไปดู YouTube นะครับเท่าที่ผมไปเล่นมามันเอาไปใช้งานด้านนี้เป็นพิเศษเลยดีกว่าสำหรับโซเชียลมีเดียแล้วก็การเล่นมัลติมีเดียนะครับอ่ะอย่าง Netflix นี้คุณกดเข้าไปมันรองรับ Security L1 นะครับนี่เห็นไหมรองรับ Security L1 แล้วก็ความละเอียดที่คุณเล่นได้สูงสุดคือ Full HD นะครับคือดีมากแต่ว่าไม่รองรับแสดงผล HDR เท่านั้นเองเท่าที่ลองไปดูหนังมาใน Netflix อะครับฟินมากจอมันใหญ่แล้วก็มันรองรับการแสดงผลแบบ Full HD คือเต็มความละเอียดคุณกลางเนี่ยมันจะมีติ่งอยู่มันนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นจอ AMOLED อะครับเวลาสีดำหรือว่าหนังอะไรที่มันเป็นหนังผีหรือว่าหนังที่มันต้องการแบบ mood มากๆเนี่ยดู Netflix อย่างเงี้ยฟินมากนะครับแล้วจอมันใหญ่อะ 6.44 นิ้วหรือว่าเกือบ 6.5 หรือถ้าเกิดว่าคุณไปเทียบกับ iPhone มันคือ iPhone 11 Pro Max เลยนะครับจอไซส์ใกล้ๆกันเลยสัดส่วนใหม่ครับ20:9 ดูหนังฟินมากอ่ะผมบอกเลยดูดิแล้วก็ติ่งเนี่ยนะครับมันเป็นติ่งหยดน้ำนะนี่บอกก่อนเผื่อบางคนซีเรียสแต่ว่าสำหรับผมผมเฉยๆแต่ก็บอกไว้นะเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยมันมีจอที่เป็นหลุมในจอมาแล้วแต่ว่าติ่งมันไม่ใหญ่ครับคุณดูอ่ะติ่งมันนิดเดียวกระจิ๋วเดียวโผล่ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหนังที่มันเป็น mood โทนดำๆอย่างเงี้ยครับแทบจะแยกไม่ออกเลยถ้าเป็น iPhone เนี่ยมันจะเป็นติ่งใหญ่ๆขึ้นมาอันนี้ติ่งเล็กกว่าเยอะก็ต้องบอกไว้นะเผื่อคนซีเรียสนะครับแต่สำหรับผมไม่มีปัญหาครับดูหนังได้ฟินมากๆเสียงครับ คือเสียงอะดังนะ แต่ว่าเป็นลำโพงเดี่ยวครับเบสเบิร์ดอะไรก็ดีใช้ได้ตามราคา 8,000 ครับ
I think we'll burn this one. Get dressed. We have one more stop.
เนี่ยเอาไปดูหนังได้สบายอ่ะเอาจริงๆคือมันเหมาะสำหรับสายดูหนังเลยดีกว่า <laughs> จริงๆนะ rate ราคานี้หลายๆตัวให้จอแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเน้น gaming เนี่ยคุณจะได้จอ IPS แน่ๆนะครับแย่ๆหน่อยได้ IPS 60 Hz ด้วยซ้ำอ่ะแต่เนี้ยได้ AMOLED อ่ะซึ่งขนาดหรือว่า panel เนี่ยตัวเดียวกันเลยนะครับกับ Vivo V20 ราคาหมื่นกว่าบาทของคุณ 8,000 กว่าบาทคุณได้จอไซส์เดียวกันจอ panel เดียวกันแบบเดียวกันเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมลองเล่นเทียบกันแล้วนะครับแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่มีงบน้อยๆและอยากได้จอดีๆไว้ดูหนังเนาะ YouTube ครับเดี๋ยวเปิดเพลงเพื่อนผมให้ได้ดูกัน
ทนไม่ไหวแล้วอยากได้เธอคนนี้ อยากจับมือเธอมาเคียงข้างกาย ทนไม่ไหวแล้วออกอาการแบบนี้อยากจะฉีกยิ้มทำให้ใจละลาย
อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็สามารถเล่นได้เต็มความละเอียดครับ Full HD ออโต้มาเป็น Full HD เลยนะครับสรุปดูหนังฟังเพลงผมให้ 9.5 เต็ม 10 แล้วกัน rate ราคานี้ครับได้จอ AMOLED แบบนี้นะ <laughs> สำหรับผมคือปล่อยผ่านเลยลำโพงดังครับมีมิติดีแล้วก็มีแจ็ค 3.5 มิลให้คุณเสียบแต่ขาดอยู่อย่างเดียวที่มันควรจะมีคือลำโพงคู่แต่มันไม่มีมาให้ก็ต้องบอกไว้นะครับแล้วก็ติ่งเป็นหยดน้ำครับไม่ได้ตามยุคสมัยที่เป็นหลุมในจอเนาะบางคนแบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้หลุมในจอตัวนี้ไม่มีให้แต่ผมยืนยันว่าติ่งมันเล็กมากครับเล็กกว่า iPhone แบบหลายเท่ามากๆก็ว่ากันไว้นะครับเรื่องของสัดส่วนหน้าจอก็ดีเรื่องของความละเอียดก็ดีสำหรับผมเรื่องแนวนี้มันได้ 9.5 เต็ม 10 อยู่แล้วก็ขาดอยู่นิดนึงลำโพงคู่ครับถ้าได้ก็จะดีมากๆถัดไปครับเรื่องของการถ่ายรูปเท่าที่ไปลองใช้งานมาเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างภาพมาให้ดูแล้วกันเนาะเริ่มจากภาพนิ่งในกล้องหน้านะครับ skin tone ตามสไตล์ vivo เลยครับหวานแหววหวานเจี๊ยบนะครับผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยจริงๆคือเอาไปเซลฟี่เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะครับไปจีบผู้หญิงเนี่ยติดแน่นอนถ้าเกิดว่าเบ้าหน้าดีๆสักนิดนึงเนี่ย <laughs> คือมันจะช่วยเพิ่มก็เรียกว่า up stat ชีวิตคุณเข้าไปได้อีกเพียบเลยถ่ายลง IG Story เนี่ยมีสาวๆทักมาหาเพียบเลยครับพี่ตั้มคะนี่เมื่อไหร่จะคืน <laughs> ไม่ใช่ตั้มแบบเฮ้ย skin tone สวยดีว่ะลงเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยให้เพื่อนดูตัวอย่างรูปภาพจาก Vivo V20 SE เพื่อบอกสวยนะครับเท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะคือสำหรับผมกล้องหน้าภาพนิ่งเนี่ยผม 10 10 เลยนะครับคือมันดีมากอ่ะเดี๋ยวคุณลองดูตัวอย่างรูปภาพไปเรื่อยคุณจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมแบบมันหวานจังวะทำไมแบบ skin tone มันเหมือนแบบกล้องแคนนอนเลยวะมันมีความหวานแหววในตัวค่อนข้างเยอะแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะครับคุณเอาไปเซลฟี่เปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยโอ้โห perfect ผมใช้คำนี้เลยว่า perfect เลยใน rate ราคา 8,699 บาทน่าจะหากล้องหน้าเซลฟี่สู้ตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับในเรื่องของความหวานในเรื่องของ skin tone สวยๆในเรื่องของโหมดที่เอาไว้ใช้ในการถ่ายคือลูกเล่นเยอะมากอีกอันหนึ่งที่ผมไปเจอมาอันนี้ต้องให้เครดิตนะครับพี่ชายผมคนนึงครับชื่อพี่คิวเตมีนะครับเดี๋ยวขึ้นช่องของพี่คิวไว้ให้พี่คิวเนี่ยแนะนำผมมานะครับว่าถ้าเราใช้ vivo อย่างเช่น vivo V20 หรือว่า V20 SE นะครับให้ไปที่แต่งรูปภาพครับอันนี้ขอบคุณพี่คิวด้วยนะครับพอดีผมแอบเข้าไปดูรีวิวของพี่คิวแล้วผมไปจำมา <laughs> นี่มันมี AI การตัดรูปภาพครับกดตรงนี้ครับจึ๊กขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะ process ให้ว่าเฮ้ยตรงไหนเป็นบุคคลตรงไหนเป็น background แล้วเราสามารถ custom ตรงนั้นได้หมดเลยสมมุติว่าผมอยากเปลี่ยนพื้นหลังของรูปนี้ผมแตะที่พื้นหลังครับแล้วผมเลือกที่จะเปลี่ยนพื้นหลังมันจะ cut แบบเหมือนเราใช้โปรแกรมในคอมทำอ่ะแล้วเราก็กด นี่หรือถ้าเกิดเรารู้สึกเฮ้ยมันไม่ค่อยเนียนว่ะเราเลื่อนขึ้นได้ครับคือเหมือนทำในคอมเลยอะหรือเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับเป็นกาแล็กซี่เป็นนู่นนั่นนี่ได้หมดเลยเอาไว้ใช้ในการแต่งรูปภาพลง IG โดยที่เราไม่ต้องไปทำในคอมพิวเตอร์ใครที่ไม่มีความรู้นะครับโอ้โหแม่งโคตรโหดอะเอาจริงแล้วมันตัดโคตรเนียนสมมติผมอยากใช้รูปนี้ผมกดตกลงครับกดตกลงปึ๊กเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากทำต่อคุณทำต่อได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าแตะที่บุคคลครับเราสามารถกดฟิลเตอร์แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ให้กับเฉพาะคนได้ด้วยคือมันแยก layer กันเหมือนกับว่าใครที่ทำ Photoshop เป็นอ่ะคุณไม่ต้องทำ Photoshop แล้วครับมันมี Photoshop แบบ AI อยู่ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เสร็จแล้วคุณกด save มันจะบันทึกให้เป็น1รูปเลยครับนี่คือรูปตัวอย่างเริ่มต้นเห็นไหมนี่คือรูปที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่คิวเตมีด้วยที่ ได้รีวิวแล้วก็บอกจุดนี้ไว้นะครับผมก็เลยมาลองเล่นแล้วแบบหูแม่งโหดว่ะแกลเลอรี่แม่งโหดมากเครื่องมือในการแต่งรูปภาพแม่งโหดมากฟิลเตอร์แม่งโหดมากเอาเป็นว่าคะแนนตัวอย่างภาพนิ่งนะครับที่คุณได้ดูมาสำหรับผมนะในกล้องหน้า 10 10 ครับส่วนกล้องหลังครับเลนส์48 ล้านที่ให้มาเนี่ยเป็นเลนส์48 ล้านที่โดยส่วนตัวแล้วนะเป็นเลนส์48 ล้านที่มีคุณภาพพอที่เอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้แน่ๆนะครับกับราคา 8,699 บาทไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยอาจจะด้อยกว่าตรงที่แบบเฮ้ยชิ้นเลนส์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากใช่ไหมครับแต่ว่าเลนส์มันเนี่ยในเลนส์ ultra wide ครับมันจะมีเลนส์ super macro มาให้คุณได้ลองไปถ่ายอะไรที่มันแบบใกล้มากๆหรือเวลาคุณใช้เลนส์ ultra wide ครับเลนส์ ultra wide มันสามารถที่จะ auto focus ได้เพราะมันมีเลนส์ super macro อยู่ข้างในคือเลนส์มันให้มา 3 แต่จริงแล้วมันมี 4 เว้ยมันมีเลนส์ macro ฝังอยู่ในเลนส์ ultra wide ด้วยซึ่งเป็นฟีเจอร์เด่นของ vivo เขาเลยนะครับตั้งแต่ vivo V20 ละคือเหมือนมีเลนส์น้อยกว่าชาวบ้านเขาจริงๆแล้วมีครบนะครับไม่ได้ต่างกันเลยเอาง่ายๆว่าคุณภาพเลนส์เท่าที่ผมลองใช้งานมาทั้งหลัก ultra wide ภาพนิ่งนะครับกล้องหลังนะเดี๋ยวคุณลองดูแล้วกันนะครับความคม contrast นั่นนู่นนี่เนี่ยโอ้โห10 10 เลยครับออกแนวแบบ beauty มากกว่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้ในการถ่ายโหมด portrait บ่อยๆอย่างเช่นเราเอาไปใช้ในการถ่ายเซลฟี่ให้เพื่อนถ่ายให้ลงใน Instagram ลงใน Facebook ลงใน TikTok อะไรเงี้ยครับหวดได้เลยครับจริงๆสำหรับผมนะสายภาพนิ่งต้องการความหวานแหววต้องการการหน้าชัดหลังเบลอดีๆต้องการ skin tone ดีๆ 10 10 ไม่ติถัดไปเรื่องของวิดีโอทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังถ้าคุณจะเอาไปใช้งานวิดีโอแบบจริงจังผมบอกเลยว่า Vivo V20 SE ไม่เหมาะถ้าคุณอยากได้วิดีโอแบบจริงจังของ Vivo จะต้องข้ามไปเล่น V20 หรือ V20 Pro นะครับ V20 กับ V20 Pro เนี่ยจะได้กล้องหน้าที่เป็น 44 ล้านแบบ Eye Auto Focus คือกล้องที่มันเป็นแบบเหมือนกล้องหลังอะมีการ Auto Focus ให้มีความแบบทำละลายหลังดีกว่านะครับโดยการใช้ depth โดยการใช้ซอฟต์แวร์แต่ว่าตัวนี้เนี่ยวิดีโอเป็นแบบธรรมดาครับจริงๆเป็นแบบธรรมดาเลยคือเน้น skin tone สวยๆก็จริงแต่ว่า frame rate หรือว่าการวัดแสงเนี่ยโคตรวูดวูดวัดวาบเลยครับคือไม่เหมาะสำหรับสายวิดีโอแบบจริงจังอะผมใช้คำนี้แล้วกันทั้งภาพทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคือคะแนนวิดีโอเนี่ยผมให้เลยมาสัก 7.5 เต็ม 10 ถ้าคุณอยากจะใช้งานแบบให้มันจริงจังนะครับคุณจะต้อง downgrade มันมาให้เป็น 720p มันจะลื่นกว่าเดิมเยอะแต่นี่คือมือถือราคา 8,000 บาทเอามาถ่ายวิดีโอได้แค่นี้สำหรับผมไม่ happy นะครับเอาเป็นว่าคุณลองดูตัวอย่างวิดีโอที่ผมขึ้นมาให้ละกันทั้งกลางวันกลางคืนโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบเลยนะครับยกเว้นแค่ว่าคุณต้องการวิดีโอที่มัน beauty อันนี้มันตอบโจทย์ได้นะครับสมาร์ทโฟนหลายๆแบรนด์เนี่ยไม่สามารถทำ beauty ในวิดีโอได้แบบ Vivo V20 SE ตัวเนี้ยถือว่า skin tone สวยครับแล้วก็ frame rate ค่อนข้างดี 30 frame rate Full HD นะครับไม่สามารถเปิดเป็น 60 หรือว่า 4K ได้ก็ต้องบอกไว้นี่เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะส่วนกล้องหลังครับคุณสามารถถ่ายแบบ Full HD 60 เฟรมได้แล้วก็คุณสามารถถ่ายแบบ 4K 30 เฟรมได้นะครับสามารถใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่ายวิดีโอแบบ 30 เฟรมได้ด้วยเช่นเดียวกันเท่าที่ไปลองใช้งานมานะครับทั้งงานวิดีโอแบบ 4K ทั้งงานวิดีโอแบบ Full HD นะครับคือ frame rate มันจะไม่ค่อยนิ่งอ่ะผมไปลองใช้งานมาใน 4K ตอนกลางคืนนะครับเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับถ่ายวิดีโอ ตอนกลางวันมากกว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ 4K หรือว่า Full HD นะต้องเป็น 30 เฟรม มันถึงจะมีกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์มาให้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ 60 เฟรมครับ มันจะค่อนข้างสั่นนิดนึง แต่ดีกว่าภาพย้วยอ่ะจริงๆนะ คือเดี๋ยวลองขึ้นตัวอย่างมาให้ ถ้าเกิดว่าให้คะแนนทั้ง 4K ให้คะแนนทั้ง Full HD ให้คะแนนทั้ง 60 เฟรมนะครับ โดยส่วนตัวแล้วภาพรวมเนี่ยผมให้ 8 เต็ม 10 พอใช้ไม่ได้ดีเวอร์วังแบบเอาจะไปทำเป็นยูทูบเบอร์แบบจริงจังได้ คือเอาไว้ถ่ายลง TikTok ได้นะครับ เอาไว้ใช้ในการถ่ายลง IG ได้ หรือว่าลง IG Story ได้ หรือว่าเอาไปทำโครงงานอะไรเงี้ยเล่นๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยพอได้ครับ ไม่ได้แย่ขนาดแบบใช้ไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าจะเอาแบบจริงจังเลยก็ไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับภาพนิ่ง 10 เต็ม 10 ครับ งานวิดีโอผมให้สัก 8 เต็ม 10 แล้วกัน รวมหน้าหลังแล้วด้วย ถัดไปครับเรื่องของการเล่นเกมครับ อันนี้ผมบอกตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปเลยผมจำได้ <laughs> ถ้าคุณอยากจะได้สมาร์ทโฟนเน้นเล่นเกมในงบประมาณ 8,500 หรือว่า 8,000 หน่อยๆนะครับ เพียบเลยครับ choice ให้คุณเลือกแบบเพียบจริงๆ เพียบในความหมายคือเพียบตั้งแต่พี่จะเอา MediaTek หรือ Snapdragon ราคานี้เนี่ยคุณได้ Snapdragon 730G ด้วยซ้ำคุณได้ 720G ด้วยซ้ำคุณได้ MediaTek ที่เป็น Helio P95 Helio G90T Helio G95 อะไรเงี้ยโอ้เยอะนะครับเลือกเยอะเลย ตัวเนี้ย65นี่ถือว่าด้อยกว่าชาวบ้านเขาเยอะมากนะครับ ต้องไปสู้กับปีที่แล้วด้วยซ้ำอ่ะก็เหมาะสำหรับเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็ถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงอะไรแนวนั้นมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้จริงๆว่ะตัวเนี้ยมันเล่นเกมเป็นไงบ้างวะ เอาเป็นว่าเกมตลาด PUBG Call of Duty ROV อะไรพวกนี้ครับเล่นได้สบายนะครับเพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น PUBG เนี่ยมันจะ setting ได้ไม่ค่อยสูงมากนะครับอย่างเช่นคุณต้องปรับภาพให้ต่ำสุดแล้วก็เปิด frame rate สูง มันถึงจะเล่นได้ลื่นมากๆอะไรเงี้ยคืออาจจะด้วย CPU มันไม่ไหวหรือว่าจะด้วยเกมที่มันกักสเปคไว้ให้กับพวกซีรีส์8ซีรีส์7ที่เป็นระดับ high เขาเล่นกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันต้องปรับต่ำมันถึงจะเล่น PUBG ได้ทางที่ CPU ผมว่าน่าจะแรงกว่านั้นเยอะนะก็นี่เป็นข้อเสียหนึ่งที่ผมเจอมานะครับส่วนเกมอื่นอย่างเช่น ROV อะไรเงี้ยตอนก่อนอัพคลิปเนี่ยผมเล่น ROV ไปทีนึงนะครับเล่นแบบ 10 10 ด้วย frame rate เกาะเลยครับประมาณ 59 60 61 เล่นแบบโหมด 10 10 เปิดสุดทุกอย่างแล้วนะครับกราฟิกสูง 60 frame rate particle สุดเงาสุดนะครับเล่นได้สบายๆถ้าคุณจะเล่นเกมแนว ROV หรือว่า PUBG นะครับหรือว่า Free Fire นะหวดได้เลยครับตัวนี้เล่นได้สบายๆ โอ้โห โอ้มันโบ๊ะบ้าเหลือเกินมันโบ๊ะบ้าเหลือเกินมันโบ๊ะบ้าเหลือเกินมาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิฮะฮะโอ้10 ตัวฮะ assist ไป3ทีมเรามี Legendary 2แล้วนะฮะ รีบอ่ะรีบอ่ะมาดิแทงตัวไหนมา แทงตัวไหนมา ไปไหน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 ฮะไปไหน เชี่ยวตาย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  ไปไหน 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 ไปไหนฮะไปไหน ไปไหน โอ้เทียบผิดฮะไปไหน ไปไหน แทงเหรอ แทงเหรอฮะแทงเหรอเป็นแทงเหรอเราอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปเล่นเกมที่มันระดับสูงมากๆ อย่างเช่น PUBG หรือว่า Call of Duty หรือว่า Identity หรือว่า Dead by Daylight หรือว่า Asphalt หรือว่า Genshin Impact อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์เลยครับ ลองไปหาตัวอื่นดีกว่า ก็ในเรื่องของการ setting นะผมให้ 7 เต็ม 10 rate ราคานี้ควรจะให้ CPU ที่แรงกว่านี้ แล้วก็ดีกว่านี้สำหรับสายเล่นเกม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการเล่นเกม คุณลองดูแล้วกันว่ามันตอบโจทย์แนวไหนมากกว่ากัน แต่ก็ต้องบอกไว้ว่าถ้าเกิดจะเล่นเกมจริงจังนะ rate ราคานี้มีให้เลือกอีกเพียบครับ เราเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมานะครับไม่มีการกักไม่มีการอวยกันเนาะสุดท้ายเรื่องของแบตเตอรี่ ความร้อนเซ็นเซอร์ การจับสัญญาณทั้ง Wi-Fi ทั้ง GPS ทั้ง 4G นะครับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนมองข้าม แล้วผมเป็นคนซีเรียสเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi มาก เอาไปทดสอบ Wi-Fi มาเนี่ยนะครับเป็น Wi-Fi แบบ Wi-Fi 5 นะครับหรือว่า Wi-Fi AC เนาะหรือราคานี้ยังไม่มี Wi-Fi AX กันนะครับผลลัพธ์ที่ผมไปทดสอบมานะครับถ้าเป็น Wi-Fi คลื่น 5 GHz นะครับ speed สูงสุดที่ผมได้คือประมาณ 320/300 ช่วงนี้นะครับประมาณ 300/300 อ่ะก็เป็นชิป Wi-Fi ในระดับกลาง ถ้าเป็นคลื่น 2.4 GHz ก็ได้ประมาณเต็มที่สัก50 หรือไม่ก็ 100 ช่วงนี้นะครับประมาณ 50/50 เนาะ feeling ของการจับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยนะครับระดับกลางๆ คือถ้าเกิดว่าไกลมากๆ มันก็ไม่ติดให้นะครับแล้วก็การจับสัญญาณ 4G ก็เหมือนกันครับคือถามว่าจับได้แรงไหมแรงประมาณหนึ่งนะครับคืออยู่ในเกณฑ์ดีของราคานี้แต่ไม่ได้ดีเวอร์วังมากนะครับแล้วก็ข้อเสียของเขาที่ผมเจอมาคือการจับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ที่มันมุมอับมากๆ อย่างเช่น ผมอยู่ชั้น 4 แต่ว่าเราเตอร์อยู่ชั้น 2 อะไรเงี้ยมันจับไม่ได้นะครับในขณะที่สมาร์ทโฟนหลายๆแบรนด์เนี่ยมันยังจับได้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเจอมานะแต่ speed เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเอาไปอัปโหลดงานเนี่ยก็เดินไปใกล้ๆเราเตอร์หน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะเราใช้งานเจออะไรมาเราก็ต้องบอกไม่มีการกักกันนี่เป็นเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi แต่ว่าเรื่องของการชาร์จแบตเรื่องของการใช้งานข้ามวันอะไรเงี้ยตัวนี้จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับรุ่นพี่เขาแล้วก็เมื่อเทียบกับราคานี้เพราะว่าในตัวเนี่ยมีแบตเตอรี่มาให้ 4,100 มิลลิแอมนะครับอาจจะเฮ้ยพี่ rate ราคานี้เขาให้ 4,500 กันมาแล้วนี่เฮ้ยพี่ rate ราคานี้เขาให้ 5,000 กันมาแล้วนี่คือผมอยากจะบอกว่า 4,100 ก็จริงแต่ว่าน่าจะเป็นตัวเซลล์แบตนะที่มีคุณภาพอย่างเช่น iPhone เนี่ยครับ iPhone ให้แบตมาแค่ 3,000 มิลลิแอมทำไมอึดกว่า Android อ่ะคือมิลลิแอมแบตมันมีคุณภาพที่มากกว่านึกออกไหมต่อความจุอ่ะมันเหมือนกับว่าแบตเกรด AA กับแบตเกรด B อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีผลต่างกันได้นะครับสมาร์ทโฟนหลาย ๆ แบรนด์ก็ไม่ได้ให้เซลล์แบตที่ดีมาเนาะอยู่ที่การใช้งานครับตัวนี้ใช้งานได้ข้ามวันได้สบายมาก ๆ แล้วก็ fast charge ครับนี่เป็นข้อดีเลยราคานี้เนี่ย fast charge เต็มที่เลยนะถ้าเป็นแบบแบรนด์ตลาดที่มันฮิตมากๆเนี่ยก็ 18 วัตต์ 15 วัตต์ 30 วัตต์ นั่นคือแบบโหดมากๆแล้วแต่ว่า Vivo V20 SE ครับ 33 วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จนะครับครึ่งชั่วโมงนะคุณได้แบตเตอรี่ไปประมาณ 60% ชาร์จจาก0ถึง100ให้เต็มเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงครับไม่ร้อนด้วยแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยในการชาร์จเนี่ยโอกาสที่มันจะระเบิด1ในพันล้านซึ่งผมไว้ใจนะเพราะมันเช็ค2รอบเป็นเรื่องหนึ่งที่ประทับใจเรื่องแบตที่มันอึดแล้วก็ fast charge ที่มันเร็วกว่าชาวบ้านเขาในราคานี้นะครับนี่คือทั้งหมดของ Vivo V20 SE เท่าที่ไปลองใช้งานมานะครับเหมาะกับใครบ้างผมว่าเหมาะกับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงเสพคอนเทนต์ใน Facebook นะครับ YouTube หรือว่าเล่น Instagram นานๆไม่อยากให้มือถือแบตหมดง่ายตัวนี้ตอบโจทย์นะครับต้องการมือถือที่กล้องหน้าสวยๆนะครับเซลฟี่ดีๆมีการแต่งรูปภาพแบบโหมดในการแต่งรูปภาพดีๆอ่ะหรือว่าฟิลเตอร์สวยๆในเครื่องอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์แนวนั้นแต่ว่าไม่เหมาะกับคนที่เน้นเล่นเกมบอกไว้เลยนะครับตัวนี้เล่นเกมไม่ work มากนะครับคือ665มันเป็น CPU เมื่อปีที่แล้วอ่ะ <laughs> กับราคา 8,600 ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้การเล่นเกมดีๆแบบเวอร์วังไปเลยนะครับมองหาตัวอื่นครับตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ขยับไปเล่น V20 ก็ได้แต่ว่า V20 ก็ยังเฉยๆอยู่อ่ะถ้าอยากเล่นเกมก็นู่นนะครับต้องไปเป็น V20 Pro เลย 765G นะครับรองรับ 5G ด้วยอันนี้ตอบโจทย์มากๆแต่ก็จะแพงขึ้นมาอีก <laughs> เท่าตัวนะก็ต้องเลือกกันเอาเองนะครับงบใครงบงานผมบอกไม่ได้นะครับได้แค่นี้สำหรับมันก็น่าจะเต็มที่แล้วแหละนะครับกับแบรนด์ Vivo ด้วยศูนย์บริการเยอะเคสฟิล์มหาซื้อง่ายอุปกรณ์ภายในกล่องแถมมาครบแล้วนะครับไม่ต้องขออะไรเพิ่มถ้าไปซื้อร้านข้างนอกอยากได้ของแถมอะไรเพิ่มก็ขอเองอยากได้กระเป๋าอยากได้ส่วนลดอยากได้เคสเพิ่มอยากได้หมอนข้างหรือลำโพงบลูทูธก็ไปขอเอานะครับมันเป็นแบรนด์ที่หาซื้อง่ายมากตามร้านตู้ทั่วไปหรือว่าตามห้างทั่วไปอะไรเงี้ยมีเยอะมากๆนะใครที่อยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Vivo V20 SE ก็ลองคอมเมนต์มานะครับอยากให้เทียบกับรุ่นพี่หรือว่าอยากให้เทียบกับแบรนด์คู่แข่งในราคาใกล้ๆกันอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันเราเจออะไรมาดีอะไรไม่ดีเราก็บอกกันหมดแล้วในคลิปนี้นะครับอยากซื้อวันนี้นะถ้าเกิดว่าวันที่คลิปนี้ออกคุณก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วที่ร้านใกล้บ้านคุณนะครับหรือว่าห้างใกล้บ้านคุณนั่นเองหรือว่าช่องทางออนไลน์ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้โอเควันนี้ผมตั้มกับ Vivo V20 SE ขอลาไปก่อนละกันเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับใกล้จะปีใหม่ละนะครับใครอยากได้ของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ใช้น้องๆหนูๆใช้ก็ลองดูรุ่นนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจก็ได้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเงย <laughs> พูดลิ้นพันไปหมดแล้ว